ะบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้เป็นของดีวิเศษ พระพุทธเจ้าตัดกิเลสได้เพราะพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรในวันเวลาที่พระองค์นั่งภาวนาใตา้ต้นไมโพนั้นการนั่งสมาธิภาวนานั้นต้องฝึกไม่ฝึกก็ไม่ได้ไม่ฝึกก็ไม่เป็น คือหัดนั่งด้วยตนเองนั่งในหมูในคณะเมื่อถึงเวลานั่งแม้เราอยู่ที่หลับที่นอนของเราก็หัดนั่งเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาถ้าไม่เคยมันก็ดูว่าขัดแต่มันก็ไม่ขัดเพราะว่าขามันไม่ว่า ใจมนุษย์คนเรานะมันว่าว่าขาข้าพเจ้ามันขัดขามันว่าหรือไม่ขามันเฉยใจคนเรามันไม่เฉยไม่สงบไปว่าขามันเจ็บแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายขาขวานี่มันก็ไม่ว่ามันเจ็บไม่ว่ามันขัด ขามันไม่มีปากมนุษย์คนเรามันมีปากถ้ามีปากอย่างเดียวไม่มีหัวใจปากก็พูดไม่ได้หัวใจดวงใจนั่นแหละมันว่าขาขวาก็ขัดไม่ว่าแต่ขาข,ขาขวาผัดขัดกิเลสมันก็ขัดในใจของตัวเอง แล้วก็เอามือขวาทับมือซ้ายนั่งอย่างนี้ถ้าเราดูให้ดีแล้วจะเห็นว่าเรียบร้อยดีเอามือทับกันไว้คือไม่ให้มือไปที่อื่นแขนไปที่อื่นแล้วว่าให้อยู่ในท่าสงบ เมื่อร่างกายนี้เขาสงบแล้วแข้งขาสงบมือทั้งสองสงบตาทั้งสองก็สงบคือว่าหลับตาความจริงนั่งภาวนามันไม่มีภัยอันตรายใดๆตานี้มีไว้สำหรับ ร่างกายจะเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอนต้องใช้ตาถ้าไม่เอาตาดูก็พาให้ร่างกายเจ็บปวดทุกขเวทนาบางคนก็แข้งหักขาหักเพราะอะไรเพราะลืมไม่เอาตาดู เรานั่งอย่างไรเรายืนอย่างไรเราเดินอย่างไรไปมาอย่างไรไม่เอาตาดูเวลาเคลื่อนไหวไปมาคนเราธรรมดาบางคราวบางสมัยนั่งอยู่ดีๆเวลาจะลุกขึ้นไม่ดูข้างบนเอาศีรษะเอาหัวไปชนไม้บ้างชนก้อนหินบ้าง ตำไอโน้นตำไอ้นี้บ่ทีนี้เมื่อมันตำแล้วก็เข้าใจว่าก้อนหินหรือไม่มาตำศีรษะเราไม้นี่มาอยู่ที่นี่ทำไมบางคนก็โกรธให้ไม้ทุบต่อยตีไปตามเรื่องความเพียงเรามีตาไม่ดูมีหูไม่ฟังธรรม เราต้องเอาตาดูเวลาเคลื่อนไหวไปมาไม่อย่างนั้นก็เอาเท้าเอาตีนไปเหยียบขวากเหยียบน้ำจนถึงเข้าโรงพยาบาลก็มีเพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้จักการใช้ตาเวลาท่านสอนให้หลับก็ลืนตาเกีย เวลาท่านบอกว่าให้ลืมตาดูร่างกายก็ไม่ดูไปดูที่ไหนที่เบาก็ไม่รู้อันนี้คือว่าใช่ตาหูจมูกเล่นกายใจไม่ถูกจังหวะไม่ถูกลักขณะจึงเกิดความไม่รอบคอบขึ้นมาเมื่อเรานั่งขัดสมาธิเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำใจของเราทุกดวงใจทุกคนให้เป็นใจเพชรใจกล้ากล้าละกิเลสความโกรธในใจให้หมดไปสิ้นไปกล้าละกิเลสความโลภในใจให้หมดไปสิ้นไปกล้าละกิเลสความหลงในจิตในใจให้หมดไปสิ้นไปด้วยการ ภาวนาพุทธโธก็ดีธร,รมโมสังโฆก็ได้หรือภาวนานึกถึงมรณะภัยคือความตายที่จะมาถึงตนอันความตายจะมาถึงตนนั้นพระพุทธ,เ,ธเจ้าสอนไว้ตรัสไว้ว่าให้นึกบ่อย เพราะว่าความตายนั้นมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ยิ่งในโลกสมัยนี้นั้นยวดยานพาหนะที่มนุษย์คนเรานำไปมาก็มักจะเกิดเป็นภัยอันตรายอุบัติเหตุเสมอๆชีวิตของคนเหานี้น้อย ไม่ใส่มากแล้วไม่กไม่ได้บอกล่วงหน้าโดยว่าเราจะตายแบบนั้นเราจะตายแบบนี้นะไม่มีป้ายบอกจะรู้ได้ก็เมื่อเวลามันตายไปแล้วแต่คนที่ตายไปแล้วมันก็หมดไปแล้วคนที่ยังก็รู้ว่าคนนั่นตายรถชนกันบ้างตายตกเครื่องบินบ้าง ตายจมน้ำบงังฤดูฝนก็ตายจมน้ำตายแล้วยังมีความตายที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยกันเมื่อความอิจฉาพยาบาทมีก็ฆ่าฟันลันแทงกันประหัตประหารกันด้วยกายด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์ด้วยเครื่องเบือเครื่องเมา เน่เคือว่ามันมาจากจิตใจไม่สงบไม่ภาวานาไม่ละกิเลสจึงไม่มียานไม่มีความรู้ล่วงหน้าจึงให้ภาวานาให้ดีรวมจิตใจให้สงบตั้งมัน่นมาลนังเมภาวิตติให้มันนึกถึงเวลามันมาถึงเข้าแล้ว ไม่มีทางแก้สมัยนี้มันเป็นสมัยตายหมู่ตายคนเดียวไม่พอตายคนเดียวไม่ได้ก่อนที่จะตายก็ไปเป็นหมู่เป็นคณะไปรถยนต์รถยนต์เต็มคันรถคนเต็มคันรถเวลารถเกิดอุปัติเหตุ ที่เราคิดว่าจะไม่ตายและอุปทวะเหตุในรถนี่ไม่ได้มันตายได้แต่เราจะไปแก้เอาเวลาตายนั้นแก้ไม่ได้ต้องแก้เวลานี้แก้เวลานี้ก็คือให้ตั้งใจนึกถึงมรณะภัยคือความตาย ว่ามันจะมาถึงเราเมื่อใดเวลาใดได้ทุกเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่ามันตายได้ทุกลมหายใจเขา้ามันตายได้ทุกลมหายใจออกก็คือว่าเมื่อเวลามันจะตายเขามันตายได้ทุกเวลาทุกชั่วโมงนาทีวินาที ถ้าเกิดมาแล้วก็ต้องตายแน่ๆเหมือนกำปั้นตีดินอ๋อไม่ผิดต่างแต่ว่าช้าเร็วต่างกันเท่านั้นแล้วพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ให้นิ่งนอนใจให้นึกให้เจริญเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง หาใจของเรายังประมาทอยู่เข้าใจผิดคิดว่าเราไม่ตายว่าความตายยังห่างไกลเกิดความประมาทเมื่อเกิดความประมาทขึ้นมาแล้วความตายมาถึงเข้าก็ร้องให้น้ำตาไหล มันแก้ไม่ได้เมื่อจิตภาวนามองเห็นว่าความตายมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกจิตก็ต้องนิ่งแน่วโยภายในไม่ต้องวิตกวิจารเลยใดเมื่อได้เวลาแล้วก็พร้อมที่จะตายมันถึงเวลาหรือ,อยังตามใจของเราถามดู าตายวันนี้จะพอใจไหมตายแบบอุปทวเหตุพอใจไหมตายเจ็บไข้ได้ป่วยพอใจไหมตายให้ผู้อื่นฆ่าฟันทุกตีแทงให้ตายชอบไหมไม่ชอบไม่ชอบทำอย่างไร <c oughs> ก็ภาวานาตายไว้ก่อนมันจะมาไม่ไหน มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดเวลาใดเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องอนาคตเวลาความตายมาถึงมันมาถึงเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้นั่นแหละไม่ใช่มันอยู่อนาคตความตายนะดูลมหายใจเข้าออกมันมีอยู่ที่ไหนก็มีอยู่ที่จมูกนี่แหละ มันมีอยู่ที่นี้เวลามันจะแตกจะตายมันก็ตายในเวลาปัจจุบันเวลาภาวนาของเราทุกดวงใจก็ภาวนาเพียรเพ่งอยู่ในเวลาปัจจุบันให้รู้แจ้งอยู่ในปัจจุบันไม่ให้อารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในจิตใจของเราเข้ามาทับถมจิตใจของตน จนใจเกิดสับสนขึ้นมาวุ่นวายภายนอกท่านจงให้กำหนดมารณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออกและลมเข้าไปก็ตามลมเข้าไปว่ามันไปถึงไหนแล้วเวลาลมออกมามันจะผ่านออกมาผ่านจิต คำว่าจิตว่าใจมันอยู่ที่รู้อยู่นั่นแหละเวลาลมเข้าทามีสติก็รู้ว่าน,นี่เป็นลมเข้าถ้าขาดสติก็ไม่รู้มีสติจึงจะรู้เวลาลมออกมาลมนั้นมันจะผ่านผ่านดวงจิตผู้รู้อยู่นั้นออกมาเป็นอารมณ์หายใจออก ลมหายใจเข้าออกนี้ถ้าเราตื่นแล้วก็เข้าใจว่าเราเป็นผู้สูดลมหายใจความจริงอนาปาลมหายใจนีมันทำงานเองเป็นอัตโนมัติดูเวลาคนเรานอนหลับมันยังหายใจเองได้ หายใจเข้าไปสูดลมเข้าไปปล่อยลมออกมาแมื่ใจิตใจจะหลับไหลไปแล้วก็ตามอนาปาลมหายใจเขาก็ทำงานตามหน้าที่อยู่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้หายใจเองแล้วตายแต่นานแล้วเวลานอนหลับไม่ไดิหายใจไม่รู้ว่าหายใจไม่หายใจแต่มันก็ หายใจแทนไว้อยู่อย่างนั้นะที่พระพุทธเทจ้าทรงตัดไว้ว่า,วาการนึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าและออกมันเป็นการถูกต้องเพื่อความไม่ประมาทมัวเมามีความตั้งใจมัน่น ว่ามะลานังเมภาวิจติเมก็เรามะลณะมลานังก็ความตายเราจะต้องตายมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกตายได้ทุกเวลาแต่จิตใจนี้อาศัยความประมาท ตั้งไม่มั่นจิตใจไม่ใสสว่างพอจึงไม่รู้ดูสิ่งที่มันตายมาโดยลำดับแต่คนเราเขาไม่เรียกว่าตายแต่แท้ที่จริงมันก็ตายก่อนที่เราจะมาเกิดก็ไปปฏิสนธิวิญญาณในคันมารดาในท้องแม่ทุกคน วันคลอดวันเกิดนั่นก็คือว่าตายออกมาจากท้องแน่กลับเข้าไปอีกไม่ได้แล้วนั่นก็มันตายอย่างตายในในออกมาจากท้องแม่มาอยู่ข้างนอกเมื่อมาอยู่ข้างนอกนอนอยู่ในกองอุจจาระปัสสาวะร้องไห้รํำตาไหลมันก็ตายมาโดยลำดับลำดับ ที่แรกไปมาทางไหนไม่ได้ต่อมาก็มีบิดามารดาพ่อแม่ช่วยดูแลให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตายมาโดยลำดับลำดับตายจากไปไหนมาไหนไม่ได้มืก่กลร่างกายมันก็ไปได้มาได้มันก็ตายมาโดยลำดับกลับคืนไปอีกไม่ได้แล้ว จนกระทั่งมาถึงขั้นเด็กไปโรงเรียนเรียนหนังสือภาษาของโลกประเทศของตนเมื่อพ้อนจากการศึกษาตัวเป็นคนหนุม่มคนแข็งแรงทำมาหาเลี้ยงชีพมันตายไปโดยลำดับลำดับอีกไม่นานก็ตกไปถึงวัยกลางคนสี่สิบห้าสิบ มันก็ตายไปโดยลำดับมันพัดภาคจากสัตว์แต่สังขารไปโดยลำดับลำดับถ้าผู้ภาวานาจะมองเห็นไ่้ได้ว่าแรดรูปนามกายใจนี่เกิดที่ไหนเกิดในท้องแม่ ภายนอกก็เกิดที่จังหวัดไหนบ้านเรือนโยที่ไหนมันก็ตั้งต้นจากนั้นเปลียนแปลงตายมาโดยลำดับลำดับเมื่อเพื่อนมนุษย์นักบวชนักบ้านตายก็ไปเผาผีจีกระดูกกันความตายเน่ไม่เลือกว่า ในกรงุงในกอทมอในต่างจังหวัดบ้านนอกข้อคามเมในวัดในบ้านตายกันทางนั้นแม้เมื่อวานนี้ไปโน้นบ้านสันโปรเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านตายเอาผู้ใหญ่บ้านไปเผาทิ้งเผาผีกีกระดูกงานมากน้อยวันนี้ หาคนมาฟังเทศมีน้อยเพราะผู้ใหญ่บ้านตายหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านตายทำไมผมมันใหญ่แล้วใหญ่เต็มบ้านก็ยังตายไปอย่างนั้นมาลาะภัยคือความตายเมื่อผู้ใหญ่บ้านสันโป่งตายพระเราก็ตายได้เนนเราก็ตายได้แม่ขาวนางชีก็ตายได้ อุบาศกอุบาสบบาิกาก็ตายได้ตายดีเหมือนกันมันรอเวลารอเวลาเข้าวาระเรารออยู่เมื่อใดจะเป็นวาระของเราวันวานนี่ก็พ้นมาคืนนี้ก็จวนจะพ้นไปแล้วยังอะไรยังไม่ได้วาระ นะวังมันจะมาถึงวาระเรา,าละวาระเขานันหัวเลาะได้เมื่อถึงวาระเราแล้วมันหัวเลาะไม่ได้แล้วทำไมข้าพเจ้าจึงเจ็บอย่างนี้จึงตายเวลานี้ขอให้พัดวันประกันพุ่งไปอีกสักหน่อยไม่ได้หรือพยามาจุลาอืมัมนผัดไม่ได้ล่ะ มาลนานังเมภาวิชติต้องเตือนจิตผู้ลูกผู้หลงอันนี้ฮะมันรู้ไว้มันยังไม่ตายก็ให้ถือว่ามันรอวันตายอยู่เท่านั้นนั่งรอวันตายนั่งภาวนารอวันตายยืนรอวันตายเดินไปสู่ความตายนอนรอท่าความตายอยู่อย่างนี้แหละ จิตยาได้ประมาทพุทโธในจิตธรรมโมสังโฆในจิตในใจยาให้จิตใจประมาทเล่นเล่อเลอเลอพระองค์ทรงตัดแล้วว่าทุกลมหายใจเข้าออกยาประมาทประมาทพาดพังตายได้ทุกเวลาประมาทไม่ได้ พืว่าลืมไม่ได้นึกไว้เตือนจิตไว้ไม่ให้จิตมันคิดเพลิดเพลินลุ่มหลงมัวเมาไปทางอื่นให้จิตมาจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกที่ลมหายใจเข้าออกความจริงลมหายใจเข้าออกมันไม่มีสุขมีทุกข์มันเป็นาธาตุลมผู้เป็นสุขเป็นทุกข์ก็คือจิตนี่แหละ จิตดวงที่รู้อยู่ในตัวในใจดวงนี้แหละมันเป็นทุกข์เป็นสุขอยู่เพราะความยึดถือจิตไม่ปล่อยไม่วางจิตวางเฉยไม่ได้จิตปลดอารมณ์รู้เท่าอารมณ์ไม่ได้มันก็เลยเป็นทุกข์ใจผู้ใดมาเห็นว่า การปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลในสิ่งทั้งหลายที่เราผ่านมาแล้วผ่านอยู่ในปัจจุบันแต่จะไปต่อในอนาคต,ตการจงภาวนาตามรู้เห็นอยู่ทุกขณะทุกเวลา เวทิตาโพพึ่งลูกแจ้งปัจจตังจำเพาะจิตจำเพาะจิตใจในขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ลงไปพุทโธในเวลานี้ธรรมโมในเวลานี้สังโฆในเวลานี้ เตือนใจของตัวเองในเวลานี้เนี่ยตัวเองเทศนาให้ตัวเองฟังใจนี่แหละเป็นผู้สอนผู้บอกใจของเราเองเอาใจสอนใจเอาจิตสอนจิตเอาจิตเกือนจิตปัญญาวิชาความรู้ก็อยู่ที่จิตนั่นแหละแต่ว่าถ้าขาดสติ ขาดสมาธิขาดศีลสมาธิปัญญามันก็ไม่รู้ต้องเตือนจิตนี้อยู่ทุกเวลาปริมณนฑนหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปเป็นบทสอนกรรมฐานที่สุดในร่างกายสังขารน,นี้ภายในตัวนี่แหละ เต็มไปด้วยพพพอโลหิตเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆถ้าหากว่าคนเราหนังหุ้มอยู่นี่แหละไม่มีมีแต่เนื้อแต่เอ็นคุมกันอยู่มแมลงวันทั้งโลกนี่แหละมันจะบินล้อมเป็นบริวารมากินน้ำเลือดน้ำเหลือง มาไข่หนอนใส่เนื้อใส่น้ำเลือดน้ำเหลืองไว้มองเข้าไปให้ทะลุปูปกจิตอย่าไปหลบอยู่มุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ต้องเืินขึ้นลุกขึ้นตามลูกเห็นโลูนามกายใจ พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้ว่านามะรูปังอนิจจนามและลูกไม่เที่ยงนะนาม,มารูปังทุกขังนามและลูกกายใจนี้เป็นทุกข์ไม่ใช่เป็นสุขนาม,มารูปังอนัตตานามและลูกเป็นอนัตตาคือว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราตามรู้ตามเห็นในจิตใจนี้อยู่ทุกขณะทุกเวลา จิตใจจะเย็นสบายมมความสุขความทุกข์จะหายไปกิเลสลาคะมันก็ตกไปกิเลสโทสะมันก็ตกไปกิเลสโมหะก็ตกไปเมื่อกิเลสลาคะโทสะโมหะตกออกจากจิตใจไปที่อื่นแล้วจิตใจภายในก็จะ เกิดความรูดแจ้งแสงสว่างขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อยจึงจำเป็นต้องโอปะนิกะธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาเตือนจิตเตือนใจดวงนี้ตามรู้เห็นอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกมารณะกรรมาฐาน เห็นแจ้งโยภายในจิตใจนี้คนอื่นผู้อื่นจะรู้จะเห็นไม่รู้ไม่เห็นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่จิตใจของเราเองให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจมาทำละจิตใจดวงเนให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาดปราศสจากมนทินโทษ ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลัญญีสพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตสวัตวันตรายโย สุขีตีคายุโกภาอาภิวาธนาสิริสนิจังวุธาปจายิโนจตาโรโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังภาลัง <c oughs>